มันเป็นเอกลักษณ์ก็คือต้มเลือดหมูจริงๆหัวใจซิงจี้กระเพาะไส้เลือดทุกอย่างมาที่นี่ผมรับประกันเลยอิ่มแน่นอน เขาชอบสั่งก็มีหมูบะช่อเสียงจี้เขาบอกมันไม่เหม็นอย่างพวกไส้พวกอะไรพวกนี้มันก็นุ่มดีมันเปื่อยดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นจุดเด่น ขายที่ดีก็ทอดเลยนะสามชั่วโมงแบบมาแบบเต็มเลยเงี้ยแบบยืนรอมันแบบเนี้ยแต่แถวเนี้ยเต็มสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง ครับสวัสดีครับผมธนมัตเจ้าของร้านเกาเหลาเลือดหมูสุขุมวิทยี่สิบสาม ก็เมื่อก่อนนี้พี่สาวเขาทำอยู่ทีนี้เขาจะไปอยู่ต่างประเทศเขาก็เลยชวนให้มาลองทำดูดีกว่าจะดีไหมอะไรเงี้ยเขาเห็นเราเคยทำอยู่เคยช่วยเขาอยู่เลยออกจากลูกจ้างเขามาทำ พี่สาวขายดีเราก็ทำเราก็ปรับปรุงให้มันดีกว่าพี่เขาไว้อีกหน่อยก็ลูกค้าเขาก็ตอบรับได้ดีเขาก็เขาก็ชมอะไรเงี้ยว่าอร่อยเราก็มีกำลังใจที่จะทำไปเรื่อยๆไม่ไม่ไม่ท้อไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยลำบากเราก็สู้จริงๆมันก็ลำบากนะขายของแบบนี้ มันเป็นเอกลักษณ์ก็คือเกาเหลาจริงๆไม่มีไม่มีอย่างอื่นมาปนคือต้มเลือดหมูจริงๆไม่มีไม่มีเส้นไม่มีก๋วยจงก๋วยจั๊บอะไรพวกนี้ไม่มีเราขายเราเป็นเอกลักษณ์เลยเอาแค่เกาเหลาอย่างเดียวเกาเหลาอย่างเดียวอ่ามานี่ต้องเกาเหลาเลือดหมูอย่างเดียว ซุปกระดูกหมูอ่ะซุปเล้งกระดูกหมูเราใส่เล้งอย่างเดียวก็ซุปกระดูกอ่ะเราก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะมากมายอะไรก็เราก็เนี่ยเราเน้นกระดูกกระดูกหมูต้มเลือดหมูนี่มันก็มีที่เขาใส่ผักได้มันก็มีใบตำลึงกับผักดองก็เป็นสูตรดั้งเดิมของเขา เขาชอบสั่งก็มีหมูบะช่อก็มีเสียงจี้เขาบอกมันไม่เหม็นอย่างอย่างอื่นก็อย่างพวกไส้พวกอะไรพวกนี้ก็เขาก็บอกว่ามันก็นุ่มดีมันเปื่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมันก็เป็นจุดเด่นพวกเสียงจี้พวกบะช่ออะไรพวกเนี้ย ขายที่ดีก็ทอดเลยนะสามชั่วโมงแบบมาแบบเต็มเลยเงี้ยแบบยืนรอมันแบบเนี้ยแต่แถวเนี้ยเต็มสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงผมไม่นั่งเลยอ่ะคือไม่ได้ไปไหนอ่ะให้เสมอต้นเสมอปลายตลอดเราไม่เราไม่เอาเปรียบลูกค้ามาที่นี่ผมรับประกันเลยอิ่มแน่นอน เกาเหลาเลือดหมูสุขุมวิทยี่สิบสามอยู่ซอยสุขุมวิทยี่สิบสามครับเปิดสี่โมงเย็นปิดสี่ทุ่มอยู่ทุกวันอาทิตย์ครับมีเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เก้า สาม สี่ หนึ่งครับเชิญนะครับที่ยังไม่ลองก็มาลองดูครับ